Say อยู่ เย็น เป็น สุข
อยู่เย็นเป็นสุข
คุณผู้ชมครับเมืองทองทีวีของเราจะขอพาคุณผู้ชมย้อนกลับมาดูภาพบรรยากาศการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของ วงศกรชัยกุลเทวินนะครับที่ต้องบอกว่าแม่บรรดานักเตะสโมสรเมืองทองเนี่ยมากันเกือบครบทีมเลยนะครับคุณผู้ชม
วิคิตจิตตาปรัตเตจันตริเควิมา
คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าวันพุธที่ 4 มกราคมที่ผ่านมานะครับ WONGSAKORN ชัยกุลเทวินกองกลางของสโมสรเมืองทองของเราก็ได้ประกอบพิธีทำบุญขึ้นบ้านใหม่ณถนนกาญจนาภิเษกราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีนี่แหละครับคุณผู้ชมซึ่งก็เดินทางจากสนามไทยโดมไปเนี่ยไม่ไกลสักเท่าไหร่แต่ก็ใช่ว่าจะใกล้ซะทีเดียว <laughs> ก็เดินทางพอประมาณละครับก็ไปถึงหมู่บ้านที่ WONGSAKORN อยู่นะฮะก็ต้องบอกว่าโอ้โหดีใจแทนน้องจริงๆเพราะว่าบ้านที่ WONGSAKORN ซื้อเนี่ยบ้านหลังใหญ่เบอเริ่มเลยล่ะครับคุณผู้ชมซึ่งในงานนี้นะครับก็มีนักเตะกิเลนผยองของเราเดินทางมาให้กำลังใจมาแสดงความยินดี WONGSAKORN กันเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นกัปตันต้าสุพรปีนากาตาโพพี่เคนพิชาอุตรานะครับพี่บอลบุญทวีเทพวงศ์พี่เม่นภูมินแก้วตาพี่เอี้ยงธีรพลเยาะเย้ยนะฮะแล้วก็นักเตะต่างชาติเนี่ยเรียกว่ามาเกือบครบเลยล่ะครับไม่ว่าจะเป็นซาดอร์มิซาเยฟเฮนรี่เอริกโจฮาน่าเยสเปอร์วิลเลียมพอฟนะครับและนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีน้องอาร์ตวัฒนากรสวัสดิ์ละครแล้วก็น้องซันกรวิทยาสาซึ่งแม้จะย้ายไปอยู่ทีม BG ประทุมแล้วก็ยังเดินทางมาแสดงความยินดีกับพี่วงในการขึ้นบ้านใหม่ครั้งนี้ด้วยล่ะครับ
ก็ขอให้วงมีความสุขกับบ้านหลังใหม่ครับแล้วก็อยู่เฮงๆรวยๆครับ
หลังใหญ่กำลังดี
ใหญ่ครับหลังใหญ่เลยครับ ขอให้มีความสุขครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ครับในงานวันนี้ขึ้นบ้านใหม่ของวงกับพี่แนนครับก็ขอให้ คนที่อยู่ในบ้านมีความสุข ร่มเย็น แล้วก็เป็นสุขร่มรื่นต่อไปครับผม ครับขอให้มีความสุขกันทุกคนในบ้านครับ
ขอบคุณครับอยู่เย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ เซอยู่ เย็น เป็น สุข
อยู่เย็นเป็นสุข
ก็ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ
ไม่ใช่ขึ้นบ้านใหม่
อันนี้เอายังพี่
เอาแล้ว
ครับก็ครับก็ ไอ้มันพูดก่อนพี่
คำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่ง
คำหนึ่ง บ้านพี่วงใหญ่มาก ขออยู่ด้วยสักห้องได้ไหม บ้านผมจะโดนยึดแล้ว
ครับ สักห้องหนึ่ง
บ้านที่วงผมเห็นผมก็ชอบวันนั้นผมมาดูมันก็ไม่มีครับ
ไม่มีห้อง
ไม่มีตังค์ขอบคุณครับ
Three, two, one.
วงครับวันนี้คือเป็นวันที่ดีนะฮะวงได้ขึ้นบ้านใหม่ที่มาที่ไปของบ้านหลังนี้ยังไงครับวง
ก็ต้องสวัสดีก่อนนะครับ ก็ที่มาที่ไปก็คือ น่าจะเป็นปีที่แล้วครับ ที่ตะเวนหาบ้านอะไรเงี้ยก็พยายามหาทั่วสารทิศ น่าจะถูกใจก็คือแฟนมาหาที่นี่ได้อะไรเงี้ยก็น่าจะถูกใจที่นี่ครับ
อันนี้หลังแรกหรือเปล่า
หลังแรกครับ
หลังแรกเลย แอบบอกได้ไหมตัวเงินเท่าไหร่
ก็ไม่มากไม่มายครับก็จะมาสัก7-8 ล้านครับ
อ่าฮะ
ครับ
ครับ ก็ได้เวลาที่จะต้องตั้งครอบครัวตั้งหลักตั้งฐานแล้วเนาะ
ครับผม
ครับในรอบปีที่ผ่านมาหรือ 2 ปีที่ผ่านมาพี่เห็นวงดูตั้งอกตั้งใจแล้วก็แบบเปลี่ยนตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระเบียบวินัยการเข้าจิมเข้าฟิตเนสแม้แต่เพื่อนพี่เองที่ออกกำลังกายในฟิตเนสยังบอกว่าเจอวงทุกวัน แล้วก็ตั้งใจทุก ๆ อย่างอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับวงถึงต้องเปลี่ยนตัวเองมาเป็นคนที่มุ่งมั่นแบบนี้
ก็อย่างว่าครับก็เราก็ด้วยอายุอานามก็เริ่มโตขึ้น ก็มีความรับผิดชอบลูกคนที่สองอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีและอีกอย่างเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยเราก็ต้องพยายามดิ้นรนเพื่อให้ครอบครัวสบายขึ้นอะไรเงี้ย
ข้างหลังนี่ก็ยังหนักอยู่นะยังต้องผ่อน
ใช่ครับ
นะครับแล้วเป็นยังไงวันนี้ญาติเยอะเลย
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีใจฮะญาติเยอะเพื่อนมาอะไรก็รู้สึกดีใจผู้ใหญ่มาทางสโมสรอย่างเงี้ยก็
ครับ
รู้สึก
ที่สำคัญโค้ชมาริโอหยุดซ้อมช่วงเช้าให้ด้วยเพื่อให้ทุกคนมางานวันนี้เนาะ
ครับ
นะครับ ก็ขอให้การขึ้นบ้านใหม่นี้เป็นปีที่ดีเป็นซีซั่นที่ดี และเป็นบ้านที่อบอุ่นของครอบครัวของวงนะครับ
ได้ครับพี่ครับ
นะครับโอเค
ครับสวัสดีครับ
ครับ หลังๆเนี่ยเจ้าตัวมุ่งมั่น แล้วก็โฟกัสในเรื่องของผลงานของตัวเองในสนาม เพิ่มมากขึ้นมากๆเลยล่ะครับ อย่างเช่นก่อนจะปิดเลกในซีซั่นนี้ในฟุตบอล FA ครับ เจ้าตัวก็เพิ่งจะทำประตูในเกมนั้นได้ด้วย นะครับนี่ยังไม่รวมไทยลีกที่ทำได้ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ถึงแม้ว่าโอกาสในการลงสนามของวงจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ แต่เมื่อได้รับโอกาสในการลงสนามเนี่ยเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างน่าพอใจกันเลยทีเดียวละครับ ก็ขอให้บ้านใหม่หลังนี้เป็นบ้านที่ร่มเย็นสำหรับครอบครัวชัยกุลเทวินด้วยนะครับ